สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOSKUNG นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม อาร์ วี อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเกม Garena อาร์ วี นะครับ ได้อัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม Premier Pass นะครับผม เพียงแค่ สามสิบห้า คูปองนะครับ ล็อกอินสะสมฟรี ตั๋วล็อกอินนะครับ วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ รับตั๋วมาแลก มาแลกฟรี skin นะครับผม เป็น skin ของโจรสลัด Gildur นะครับผม ผมว่าก็เป็น skin ที่สวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อและอธิบายนะครับว่า PremierPass นะครับ รับยังไงทำยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็เขาจะมีให้ซื้อนะครับ เป็น PremierPass นะครับ มีเจ็ดตัวนะครับผม เดี๋ยวเราก็กดซื้อไปเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดไปเลยนะครับ นี่ครับผม ก็สำหรับการรับตั๋วนะครับ ก็อยู่ในกล่องกิจกรรมนะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้าเลยนะครับผม หน้าตาการแลกกิจกรรม PremierPass ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ล็อกอินวันแรกได้กล่องชิ้นส่วน rune นะครับผม ล็อกอินวันที่สองได้บัตรส่วนลด skin นะครับผม แล้วก็วันที่สามก็บัตรส่วนลดฮีโร่นะครับผม สองร้อยคูปองนะครับ แล้วก็วันที่สี่นะครับได้เป็นกล่องชิ้นส่วน rune นะครับ ก็แล้วก็วันที่ห้านะครับได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ แล้วก็วันที่หกนะครับได้เป็นกล่อง rune สามกล่องนะครับผม แล้ววันที่เจ็ดนะครับล็อกอินรับ Gildur โจรสลัดไปเลยนะครับผม ก็สำหรับตั๋วนะครับก็จะล็อกอินตั้งแต่วันที่เก้านะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบสองเลยนะครับผมก็เป็นเวลาที่นานมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากดรับล็อกอินหนึ่งวันไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับผม ล็อกอินต่อเนื่องก็มารับ skin Gildur ได้เลยนะครับ เพียงแค่เจ็ดวันก็ได้แล้วนะครับ เป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู skin ก่อนนะครับผมนี่นะครับเป็น skin Gildur ระดับ limited สีเขียวนะครับผม
Look upon my might and despair.
นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น skin ที่สวยอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เพียงแค่สามสิบห้าคูปองเท่านั้นนะครับผมก็มาซื้อกันได้นะครับผม ก็เวลามีถึงวันวันที่เก้าจนถึงวันที่ยี่สิบสองเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ